อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตนรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมารดอกหนึ่งเบ่งบานมีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดาเจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวารอีกเจ็ดเยาวมารล้วนรูปนิรมิตมายา จับระบำลำลายสายหา ชำเลืองหางตาทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชัยยันอมรินทร์